สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ตุตะของเราเล่นนะคะ เล่นอยู่คนเดียวนะคะ นะคะ อารมณ์ดีมากเลยนะคะ นอนเล่นนะคะ ดูขาน้อยๆนะคะแม่ๆค่ะ มาแอบหนูเล่นอยู่คนเดียว <laughs> แอบดูหนูเล่น เห็นไหม ไปบนเล่นนะคะไปบนตุตะ ดูตุตะเล่นโอ้โหหวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้า จ้าก่อนลูกจ้าก่อนจ้าก่อน โอ้อยากกินนะคะอยากกินนะคะ เดี๋ยวจะไปหากล้วยสุกๆมาให้กิน เล่นคนเดียวอนุกเลย พ่อใหญ่ยืนมองอยู่ตรงนี้นะคะพ่อใหญ่ ยืนมองลูกสาวอยู่ใกล้ๆนะคะ ดูนะคะดูลูกสาวก็ดื้อดื้อนะคะลูกสาวคนนี้นี่ ดูดูเกรงไว้เหมยนะ ดูความน่ารักของน้องใบบุญกันนะคะดู ตูดชี้ฟ้าแล้วนะคะ <laughs> เล่นยังไงเยอะ จะหมดท้องแม่เหมยก็ไม่ได้นะแม่เหมยเตี้ยนะคะ อยากกินเอ๊ะ โอ้ยจะนอนกินนมเลยนะคะแม่แม่คะดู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 ตุตะดูตุตะนะคะ ตุตุตะจะทำยังไง <laughs> หลับหรือยังเอ่ย หลับหรือยังคะ ชนหัว หลับตาแล้วหลับตาแล้ว โอ้โอ้ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ตัวตะ โอ้โอ้ตัวตะลุกไม่ได้ตัวตะลุกไม่ได้ หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีค่ะหวัดดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะหนูน้อยใบบุญหวัดดีจ้าแล้ว <laughs> หวัดดีจ้าสวยๆอ่ะลูกทำอย่างนั้นไม่สวยเลย เด็กดื้อนะคะทุกวันนี้ดื้อมากเลยนะคะ วันนี้ควานหมวยก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ร่วม ทำให้โครงการของน้องใบบุญปันสุขสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะก็ขอ อนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านด้วยนะคะที่ได้ทำบุญนะคะเมื่อวานนะคะที่ได้ร่วมเลี้ยงอาหารช้างแล้วก็ตอนนี้ก็สับปะรดไปถึงสุรินทร์แล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่คะตอนนี้ก็แบ่งปันน้องช้างที่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะ เรานำอาหารไปถึงสุรินทร์แล้วค่ะตอนนี้เพื่อนช้างที่จังหวัดสุรินทร์ก็ได้ไปเอาอาหารกันแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปบางตอนให้รับชมกันนะคะ วันใหม่ก็ต้องขอ สาธุสาธุขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ของเราทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ร่ำร่ำรวยรวยนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะทำบุญกับสัตว์ใหญ่สัตว์โตขอให้ได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ๆโตๆนะคะ นะคะตะใบบุญของเรา ตอนเช้าๆนะคะก็อยู่ประมาณนี้นะคะกับแม่เหมยนะคะ กินอาหารเช้ากันแล้วก็เดี๋ยวสักพักก็จะนอนนะคะแม่แม่คะ นี่ <laughs> เล่นมานะคะเล่นแต่เช้าเลยนะคะออกไปจากบ้านไม่ได้นะคะน้องจะวิ่งไปทำลาย ที่เขากรีดยางอยู่นะคะ ก็เลยไม่พาน้องออกไปนะคะ วันนี้ควานหมวยต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขรวยๆเฮงๆกันทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ